สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หลังจากเจรจากันถึงสามรอบ ในที่สุดพ่อก็ได้นอนบนเตียง ต้องยอมขนาดไหนอิอิ วันนี้คุณพ่อเจรจากับน้องได้อย่างลงตัว วันนี้จึงได้นอนบนเตียง เป็นภาพน่ารักน่ารักของเจ้าของและสัตว์เลี้ยงของเขา ชาวเน็ตก็ชมกันใหญ่ หลังจากที่เจ้าของได้โพสต์ภาพน้องหมาหลายตัวที่นอนบนเตียง และตัวเจ้าของเองก็นอนด้วยเป็นความสุขของคนที่เลี้ยงและเป็นความผูกพัน แบบบอกไม่ถูกเลยทีเดียว แต่ละตัวนอนหลับสบาย ดูท่าเจ้าของจะใส่ใจในการเลี้ยงมาก แต่ละตัวอ้วนสมบูรณ์ทั้งนั้น ใครมีภาพน่ารักน่ารักกับน้องหมาแบบนี้ ส่งมาอวดกันหน่อยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที เค Variety ขอบคุณครับ